ฟิสิกส์แม่งเถื่อน ก็น้องถามว่าแตกแรงเนี่ยแตกยังไงพี่แตกยากเหลือเกินทุกทีอะไร ชิดมุมเป็น cos ถ่างมุมเป็นไซน์เฮ้ยเอาง่ายๆนะจำวิธีพี่เลยแล้วกัน อาจจะเรียวร้ายไปนิดนึงแต่ลองดูนะครับ อะไรนะ หนีบไข่ มีใครมาฆ่ากูปะเนี่ย หนีบไข่ โคตรเจ็บ หนีบไข่โคตรเจ็บ หนีบไข่เจ็บไหม ถ่างไข่เป็นไงจินตนาการตามถ่างไข่พอดีกล้องมันซูมไม่เห็นไข่ข้างล่างถ่างไข่เป็นไง เย็นถ่างไข่ เย็นสบายนะ ใครไม่มีไข่ลองจินตนาการตามนะ หนีบไข่เนี่ยโคตรเจ็บถ่างไข่ที่เย็นสบาย อ่ะคราวนี้มาดูแรงฮะ นี่เป็นแกน y นี่เป็นแกนอะไรแกน x สองแกน แรงปกติถ้ามันอยู่แกน x แกน y เราคงไม่แตกอะไรปกติที่แตกเพราะมันอยู่เฉียงเฉียงอ่ะสมมติเป็นแรงนี้กลัวมองไม่เห็นเอาใหญ่ๆนี่ แรงนี้ สมมติแรงนี้คือตั้งชื่อหน่อยชื่อว่าแรง F มุมเซตาอยู่นี่ เราจะแตกให้มันอยู่ในแนวแกน x ก็คือตกมันลงมากับถ่างมันออกไป ใช่ไหม ปกติไอ้ตรงเนี้ย เราจะตกให้มันลงมาเนี่ยตุ๊ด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 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เป็นไงฮะหนีบไข่ไหมหนีบไข่ไหมหนีบไข่โคตรเจ็บ โคตรเห็นคอควายไหมโคตรเจ็บก็เป็นไรคอสนะหนีบไข่โคตรเจ็บก็เป็น F cos เซตา ถ่างไข่เห็นไหม ค่อยๆอ้าไข่ออกถ่างไข่เป็นไงเย็นสบาย เย็นสบายเป็นไซน์ อันนี้เป็นอะไร F sin เซตา โอเคไหม ดังนั้นถ้ามีไอแรงอย่างนี้ แต่เข้าแกน x ซึ่งอันนี้ x มันไงหนีบไข่หนีบไข่โคตรเจ็บโคตรเจ็บเป็นคอสถ่างไข่เย็นสบายเป็นไซน์มึงเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำตัวอย่างให้ดูโอเคนะ